กราบสบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช้องหมอแคนก๋อยเนาะ พี่น้องทางไทย พี่น้องทางลาว พี่น้องเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ทางอื่นแดนไกลพี่น้องเนาะ เข้าสู่ช้องหมอแคนก๋อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมอแคนก๋อยได้มาสวนพี่น้องเนาะ ได้มาเคลียร์ดินเคลียร์หญ้าเนาะ เพื่อว่าสิลงปลูกมันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง หมอแคนก๋อยก็ได้เตรียมขุดขุมเนาะ ขุดหลุม เพื่อว่าสิลงมันพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแล้วหรอกพี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือหน่อยๆ หนึ่ง หมอแคนก๋อยก็ว่าสิปลูกให้มันทันฝนเนาะ ช่วงเดือน 2 เดือน 3 พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็สิได้มีอายุแน่พี่น้องเนาะ ก็อายุของเขาก็สิได้หลายหลายเดือนเนาะ หลังจากว่าเฮาปลูกช่วงเดือน 6 เนาะ เฮาปลูกช่วงเดือน 6 มันก็อายุของเขาก็สิบ่ได้หลายเนาะ ก็หัวของเขาก็บ่ใหญ่เต็มที่พี่น้องเอ้ย หมอแคนก๋อยก็มาคิดว่าสิลงมันก่อนเนาะ เพื่อรอฝนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง วางแผนสิปลูกมันเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดปีกายนี่พี่น้องเอ้ย ติว่ามันขุมมันสูงไปเนาะ ปีนี้ก็เอาแบนๆ ต่ำๆ แหน่จักหน่อย เพื่อว่าให้น้ำไหลง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าดินทรายนี่มัน หลังจากเฮาเฮ็ดสูงไป เฮาเอาลงเลิกบัดนี้ มันสิแน่นเนาะ ดินทรายสิแน่นลงบัดนี้ ก็หมอแคนก๋อยมาเฮ็ดใหม่เนาะ เฮ็ดแบบขุมต่ำๆ พี่น้องเนาะ ให้น้ำได้ไหลไปง่ายๆ แล้วก็ให้ฮากของเขานี่เดินดีพี่น้องเนาะ แต่ก่อนหมอแคนก๋อยเฮ็ดแบบสูงๆ เนาะพี่น้องเอ้ย พอฝนตกมันก็บ่ต่ำบัดนี้ ฝนตกจั่งใดมันก็สูงคือเก่าเนาะ แคนก๋อยก็เลยมาเอามา บัดนี้เฮ็ดส่ำนี้พี่น้องเนาะ บ่ต้องเฮ็ดสูง สูงบ่ได้ผลพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้หมอแคนก๋อยเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ลำมันก็ที่ขุดไปแล้วก็ยังเหลือส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าพันธุ์ขนตางอนเนาะ ยังเหลือส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะ นี่ ยังเหลือส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เหลือหั่นก็เป็นสีชมพูบัดนี้ ว่างงามก็งาม ว่างบ่งามก็บ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ แคนก๋อยว่าบ่จักความเฮ็ดแหละ อันนี้ก็เลยเฮ็ดขุมหลุมใหญ่ๆ แหน่จักหน่อย เพื่อว่าฮากเขาจะได้เดินดีเนาะ หมอแคนก๋อยเอาลงเลิกไปพี่น้องเอ้ย เอาลงตัด 30 เซน เอาลงไป เหลือมันแค่อันนิ้วมือหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามันเป็นน้ำมันแฉะพื้นบ่ได้นะ แต่อันนี้ก็ อันนี้หัวเขาบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ แต่ก็มันบ่ค่อยนั่นเนาะ บ่ค่อยงามหม่องนี่ โอ้ย แต่หมอแคนก๋อยคิดว่าสิบ่เฮ็ดขุมแถวนี้ เฮ็ดแบบแบนๆ ลงไปเลยเนาะ อย่าเฮ็ดขุมละ เฮ็ดขุมสูงๆ บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอก้นลำบากเลยบัดนี้ แน่นแข็ง มื้ออื่นก็สิเอาทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นควัดทางนี้มื้ออื่นนี่ มื้อนี้สิมาควัดขวยตูนก่อนเนาะ หมอแคนก๋อยก็เมื่อยผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อาศัยเมียก็ยากลูกบาดนี่ มานำบ่ได้เลย เฮ็ดจั่งใดเลยพี่น้องเอ้ย สิได้ส่ำใดเลยนี่ ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแดดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่างหันมันบัดหนาว หนาวบัด ช่วงนั้นมันบัดยังก้นมันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แคนก๋อยว่าสิเฮ็ดช่วงหนาวๆ แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ทันเนาะ ช่วงนี้แดดเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เดือน 2 ต่อเดือน 1 ต่อเดือน 2 เดือน 3 นี่ โว้ย แดดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากลางคืนน่ะหนาว แต่กลางเว็นนี่ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ หมอแคนก๋อยว่าสิเคลียร์เอาอันเก่านี่ก็พอเนาะ นี่เคลียร์เอาอันเก่านี่แหละ ส่ำนี้ก็พอพี่น้องเอ้ย แล้วก็แถวนี้เนาะ ยาวไปนี่ พอแล้วพี่น้องเอ้ย แถวนั้นบ่เอาถิ่ม แถวนั้นมันบ่งามพี่น้องเนาะ หมอแคนก๋อยว่าสิบำรุงปุ๋ยเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปีนี้ เสียทีแต่หมอแคนก๋อยบ่มีรถแหน่พี่น้องเอ้ย บ่มีรถไถเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้รถไถพี่น้องเอ้ยเนาะ คันมีผู้ใหญ่ใจดีบริจาคก็ไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิบ่ลืมท่านเนาะพี่น้องเนาะ จักสิไปหาเงินแบบใดจั่งสิได้รถไถพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีรถไถก็สิว่าสิไปเฮ็ดนาเจ้าของว่ะ นาเจ้าของก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพู้นอยู่ดงพู้นอยู่ป่าพู้น จักสิไปจั่งใดบาดนี้ มันบ่มีรถนำทางเนาะ ย่างไปย่างมามันก็ไกลพี่น้องเอ้ย ต้องข้ามห้วยอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้องห้วย ห้วยนี่สองห้วยเด้พี่น้องเอ้ย หมอแคนก๋อยก็บ่ไหว คิดว่าสิบ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะ แต่นาตัวเองอยู่หัก แต่ว่าบ่มีรถนำทางนี่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> ถ้ามีคนซอยเนาะพี่น้อง มันจัก 20,000 นี่ หมอแคนก๋อยก็สิขายของใส่พี่น้องเนาะ ขายของใส่ เพื่อได้เพิ่มกัน เพื่อได้ไปเอารถพี่น้องเอ้ยเนาะ รถมาใส่ จั่งว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดปีนี้พี่น้องเอ้ย ลำบากยาก ถ้าว่าผู้เดียวก็มีรถไปมาก็มันก็สะดวกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดผู้เดียวนี่ก็ได้ อันนี้เฮามาที่เฮาย่างมา เฮาเดินมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไกลบัดนี้ บางเทื่อเฮาขี้คร้านเมือ เฮาก็นอนอยู่พี้ นอนกับรถกับรางเนาะ หมู่เพื่อนก็นอนแซวๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยากอีหลี บ่ฮู้ความสิเฮ็ดจั่งใดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย แต่บ้านเฮากะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอีดูสงสารกะเพิ่นก็ซื้อให้หลายคนในบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้เพิ่นอยู่แถวใดเนาะ หมอแคนก๋อยอยากเจอแบบนั้นเบิ่งเด้ ชาตินี้ทั้งชาติบ่พี่น้องเอ้ย เครื่องดนตรีก็บ่มีผู้จ้างพี่น้องเนาะ จ้างลำพันนี่ก็ว่าแพงนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่จ้าง พันเดียวเพิ่นยังบ่จ้างเลย จักสิไปเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย หมดปัญญาเลย ไคแน่แต่ผู้เขามีรถและแล่นเข้าป่าเข้าดอน มีคนจ้าง หาฟืนหาหลัวไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็พอได้เงินเพิ่นจ้าง นี่รถรางบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเฮ็ดได้ใดทีนี้ ปัญญาพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ดินเขาพี่น้องเนาะ ดินเขาป่าอ้อยพี่น้องเนาะ ป่าอ้อยก็ ป่าอ้อยเขาเฮ็ด บัดนี้ดินมันเหลือที่ว่าเขาบ่ได้ดุดพี่น้องเนาะ ก็เพื่อนๆก็พากันมาเฮ็ดดินเขาพี่น้องเนาะ อันนี้คือดินเขา เพราะว่ามันก็ใกล้กว่านาหมอแคนก๋อยเนาะ นาหมอแคนก๋อยต้องยับไปอีกพี่น้องเนาะ ยับไปอีก ไกลกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้หมอแคนก๋อยบ่มีรถ บัดนี้ยากเลย ตอนนี้เพิ่นก็ให้อนุญาตให้เฮ็ดปีเดียวเนาะ ปีหน้านี่คือว่าเพิ่นสิยกเลิกแล้วปีหน้า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบิกเพิ่มบ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เทื่อหน้าเทื่อในก็หมอแคนก๋อยสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก เทื่อหน้าสิได้ถ่ายปลูกมันเนาะ ตอนนี้ถ่ายแบบนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ ขอคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย